ทราบว่าคุณหมอเป็นคนที่สนใจธรรมะ มากๆนะครับ
ค่ะ
มันมีหลักธรรมะอะไรที่หมอจอยยึดไว้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต
รักคนอื่นหรือคนที่เราเจอให้เหมือนกับรักตัวเราเอง หมอมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยพูดว่าจอยเอ้ยจอยอยากจะรวยอ่ะจอยมีคุณสมบัติของการรวยหรือยัง
โอ้น่าสนใจแล้วคุณสมบัติของการเป็นคนรวย เป็นยังไงฮะ
ตอนนั้นไม่ get แต่ปัจจุบัน get แล้วการที่เราคิดว่าเรายังไม่รวยหรือเราอยู่อะไรก็ตามเนี่ยเรารู้จักให้ก่อนให้รอยยิ้มให้ในสิ่งที่คนนี้ทุกข์มาให้คำปรึกษาให้อะไร ให้เขาก่อนในสิ่งที่เรามี และสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับมานั่นคือคุณสมบัติของคนรวยของการที่จะรวย
Self-made millionaire เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะเชื่อกันก็คือว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของตัวเรา5คนจริงไหม
จริง 100% ประสบการณ์จากคนที่เราคบคือเนื่องจากหมอคบผู้สูงวัยกว่าเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยกว่าก็คือจะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะสอนหลักการแนวคิดวิธีคิดอย่างสิ่งที่หมอภาคภูมิใจมากที่สุดคือหนึ่งเหตุการณ์เลยหมอได้นั่งร่วมโต๊ะทานข้าวกับเบอร์2ของประเทศไทยนักธุรกิจท่านก็ถามเพื่อนหมอว่าน้องคนนี้ทำอะไรหมอก็บอกว่าหมอทำธุรกิจยาเล็กๆโรงงานเล็กๆท่านก็พูดคำว่าเราเล็กๆวันนี้เราต้องทำให้เป็นทุกอย่าง วันหนึ่งที่เราอยู่ระดับกลางเราเริ่มจ้างคนเก่ง พอเราอยู่ระดับบนแล้วเนี่ยจ้างคนเก่งมาเอาความคิดเราไปต่อยอดสมมุติเราต้องการอะไรปุ๊บหรือให้เขาหาเทรนมาเราต้องการอะไรปุ๊บเนี่ยให้เขาไปต่อยอดแล้วเอานำมาเสนอเราท่านบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่เป็นทุกอย่างเวลาที่เราจ้างคนเก่งมาแล้วเราไม่เป็นอะไรเลยอ่ะเราจะแพ้คนเก่งเพราะอะไรเพราะเขาจะจบสูงเขาจะนู้นจะนี้แต่ถ้าเราเอาประสบการณ์ มาคุยกับคนที่จบสูงบอกเขาว่าเมื่อทำไปแบบนี้จะเป็นแบบนี้เนี่ยเขาจะยอมรับและเชื่อฟัง
คุมคนเก่งให้อยู่
ใช่ค่ะ
เราต้องเก่งกว่า
ใช่ณวันนี้สิ่งที่หมอกำลังทำคือหมอไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแล้วหมอทำว่าทำอย่างไรกระบวนการสมุนไพรเนี่ยทำให้คนยุคใหม่เห็นคุณค่าของสมุนไพรที่ไม่ใช่ว่าเป็นยาหรือโบราณหรือไม่ทันสมัย
เราเริ่มจากศูนย์อะ
ค่ะ
อะไรเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะคุณหมอจอยจากศูนย์มาวันนี้ถึง 8อะ
ส่วนที่ยากที่สุดคือยามเกิดปัญหาแล้วต้องประคองช่วงที่มันเกิดปัญหานั้นเนี่ยให้ไม่เฟลไปกว่านั้นณเวลานี้อินเทอร์เน็ตสิ่งเย้าสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมากมายทำให้คนสามารถที่จะโดนหลอกได้ง่าย หลงไปสิ่งที่ชอบแต่ไม่มีตัวตนได้วันนี้หมออยากให้ทุกคนอยู่กับตัวเอง มีสติเพราะว่าเราถูกหลอกกันเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือการใช้สื่อต่างๆเวลาเราเสพอยากให้ใช้สติให้เยอะ เพราะว่า การที่สื่อเนี่ยทำให้คนโด่งดังง่ายก็ทำให้คนเสียคนง่ายฉะนั้นถ้าสำหรับตัวหมอเองหลงคือสิ่งหนึ่งที่หมอพยายามให้คนรอบข้างเตือนหมอตลอดคือหมอกลัวที่สุดคือพอเป็นคนรวยแล้วเนี่ยจะหยิ่งจะไม่ฟังใคร จะไม่เห็นหัวใครการหลงของเรามันหลงได้หลายแบบหมอไม่ต้องการหมออยากให้ไม่ว่าวันนี้หมอจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เท่าไหร่ หมอก็ยังไม่หลงหมอก็ยังเป็นตัวเองที่ฟังใครๆได้ หมออยากให้ทุกคนคือเด็กเดี๋ยวนี้เนาะพอเวลาดังง่ายอะไรได้ก็จะหลงไปกับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ทุกย่างก้าวก็จะปูด้วยตะปู เพราะอะไรเพราะไม่แคร์ใคร วันที่เราต้องเดินกลับมาทางเดิมตะปูมันจะทิ่มเรา
เก็บตะปูนั้นไว้บางทีเราไม่รู้หรอกว่า คำพูดของเราในวันที่เราประสบความสำเร็จนั้นน่ะมันไป ทิ่มแทงหรือทำร้ายใคร
แต่ถ้าเราโรยด้วยกลีบกุหลาบ เราทำดีไว้ตลอดทางเราล้มก็มีคนรักเรา กุหลาบจะหอมหวานเสมอกลีบกุหลาบจะนุ่มนวลเสมอ